จริงๆแล้วครูก้อยเนี่ยจะต้องใส่ตัวอ่อนวันที่ ห้า ตุลาที่ผ่านมา ซึ่งวันนี้มันคือวันที่ สิบ ตุลา จริงๆครูก้อยต้องใส่ตัวอ่อนแล้วค่ะ วันนี้วันที่ ห้า แต่ณวันนี้คือวันที่ สิบ ไม่ได้ใส่ เพราะครูก้อยเลื่อนการใส่ตัวอ่อนไปก่อนด้วยเหตุผลคือน้องเมดาเป็น RSV ตอนนี้เด็กเป็น RSV กันเยอะมาก เพราะว่าเด็กที่ไปโรงเรียนนะคะเขาก็จะติดกัน RSV มันก็เป็นไวรัสอย่างหนึ่งที่จะติดในเด็กก็คือเหมือนเป็นหวัดอะแต่ว่าอาการมันจะรุนแรงกว่า ก็คือหายใจคลืดคลาดนะคะแล้วก็มีเสมหะเนี่ยลงไปที่หลอดลม เด็กบางคนเนี่ยถ้าเสมหะลงไปที่ปอดก็จะต้องมีการเคาะปอด เด็กที่เสมหะยังไม่ได้ลงไปที่ปอดเหมือนเมดาเนี่ยอยู่แค่หลอดลมนะคะ คุณหมอก็จะเขียนว่าเป็นหลอดลมอักเสบ เพราะว่าเวลาเขามีอาการเนี่ยเรารู้เพราะว่าเราศึกษาไงคะเรารู้ว่าอาการลักษณะอย่างเงี้ยไม่ใช่ไข้หวัดธรรมดานะ เพราะว่าเด็กมีอาการหายใจคลืดคลาด ก็เลย admit ตั้งแต่วันที่เริ่มมีอาการยังไม่ทันมีไข้สูงอะไรเลยนะคะหนึ่งสาเหตุที่ก็เลื่อนใส่ตัวอ่อนก็คือโอเค เราไม่ได้นอนเลย สาม วัน ซึ่งครูก้อยปรับการนอนมาอย่างดีมากเนี่ยครูก้อยกิน Night Shot เนี่ยกินมาตั้ง ห้าหก เดือนแล้วอะแล้วก็จับ Deep Sleep โดยใช้นาฬิกา Smart Watch เนี่ยจนกระทั่ง Deep Sleep ของครูก้อยอะสามชั่วโมงกว่าค่ะ คือปกติเนี่ย ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ของชั่วโมงในการนอนเนี่ยเหมือนกับว่าถ้าเรานอน แปด ชั่วโมงเนี่ยยี่สิบอาตีกลมๆว่า ยี่สิบเนี่ยควรจะ deep ประมาณ หนึ่งจุดห้า หรือ หนึ่งจุดหก ชั่วโมง ก็ถือว่าหรูแล้ว แต่ครูก้อยอะปรับจนครูก้อย deep sleep สาม ชั่วโมงอะนอน แปด ชั่วโมงแล้ว deep ไปตั้ง สาม ชั่วโมงแล้วไม่ awake เลยอะคือไม่มีการตื่นเลย ถ้าบางวันมีการตื่นก็คือประมาณ ห้า นาทีอย่างเงี้ยแล้ววันนั้นเราไม่ได้นอนเลยทั้งคืน สาม วันไม่แน่นะคอร์ติซอลมันออกแล้วนะ ค่าการอักเสบมันออกครูก็ไม่กล้าเสี่ยงอะสองมันไม่ใช่แค่นั้นเราอาจจะติดเชื้อ RSV ฟักตัวอยู่ก็ได้ ซึ่งครูก้อยคิดว่าตอนนั้นนะครูก้อยติดแน่ๆครูก้อยต้องติดจากลูกแน่ๆแต่สุดท้ายไม่ติดนะ มันอาจจะฟักตัวอยู่ก็ได้อาจจะไม่แสดงผลอาจจะ สามสี่ วัน แล้วพอเราไปใส่ตัวอ่อนมาแล้วปรากฏพอเราเป็นไข้ <coughs> แล้ว RSV นี่ไอนะไอแคกแคกแคกแม่คิดดูใส่ตัวอ่อนแล้วไม่ไอแคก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 หลุดแน่นอน ไม่สามารถกินยาได้นะ ถ้าคุณป่วยในขณะใส่ตัวอ่อนคุณจะกินพวกยาฆ่าเชื้อเนี่ยพวกพวก RSV ต้องกินยาฆ่าเชื้อกินไม่ได้ อาการเราก็จะยิ่งหนักแล้วก็ยิ่งไอแคกแคกอุณหภูมิในร่างกายเราก็จะสูงตัวอ่อนเราตายแน่ๆสามเราก็เป็นห่วงลูกค่ะ ในช่วงที่ลูกไม่สบาย ถ้าสมมุติว่ารุ่งเช้าออกจากโรงพยาบาล แล้วลูกยังต้องมาพ่นยาต่อที่บ้านอะเนี่ยแล้วลูกยังพ่นยาต่อที่บ้านอย่างเงี้ยวันละสี่เวลาเจ็ดวัน แล้วก็เขาก็ยังอารมณ์แบบหงุดหงิดหงุดหงิดอยู่เด็กไม่ค่อยสบายอะค่ะ แต่เราต้องนอนอยู่กับเตียงเราไม่สามารถที่อุ้มลูก support ลูกได้ในตอนที่เขาไม่สบายอะครูก็ว่าแบบนั้นมันไม่โอเคเลย แล้วก็อีกอย่างนึงเราก็จะต้องมาเอาใจลูกด้วย
ตัวหนึ่ง
เพราะว่าเนี่ยค่ะ เด็กพอเริ่มเขาป่วยอย่างเงี้ยค่ะเขาก็อยากให้เราดูแล แต่กลายเป็นว่าเราต้องมาใส่ตัวอ่อนนอนอยู่เจ็ดวัน ลูกก็พ่นยาอยู่อย่างเงี้ยไม่ได้ดูแลลูกอะครูก้อยก็เลยคิดว่า number one เนี่ยสำคัญที่สุด number two เดี๋ยวรอได้ไม่เป็นไร เรารอมาตั้ง ห้า ปีแล้วจะรออีกสักหนึ่งเดือนมันจะเป็นอะไรไป